สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Auto Chess นะครับซีซั่นที่ 23 นะครับ วันนี้เรามาดูกันครับว่าจะเล่นผสานอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มต้นมาเลยครับ ตอนนี้เราดูแล้วน่าจะเลือกเชฟนะครับ มาเป็นตัวแท้งนะครับ ให้ตัวแรกครับ เดี๋ยวรอดูครับ คลิปขั้นที่ 1 ไม่น่ายากครับ ยังไงก็ชนะครับทุกคน เรามาดูกันดีกว่าครับว่าไอเทมที่เราจะได้คือไอเทมอะไรนะครับ
My friend will never leave nor die.
ไอเทมที่ได้เดี๋ยวเรามาเลือกตอนเลเวล10นะครับ ตัวที่2ครับ น่าจะเป็น Skele Hunter นะครับ เพราะว่ามันจะเปิดผสานของออกแดงนะครับ ขั้นที่1นะครับ มาดูครับคลิปตัวที่2โดยที่ Skele Hunter นะครับ เมื่อ SP เต็มนะครับ มันจะเสกหมูออกมาเพิ่มนะครับ เป็นเหมือนคลิปนะครับออกมาแล้วครับ1ตัว แล้วมันช่วยตีได้ครับ ชนะไปครับตอนนี้
Success equals labor plus correct way plus Z.
ง่ายๆครับ ดูครับ ว่าตัวที่3เราจะได้ตัวไหนครับ เราจะซื้อแพนด้านะครับ ตอนนี้ ที่ผมอยากลองเล่นก็คือแพนด้า4ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าวันนี้จะได้เล่นหรือเปล่า แก๊งแพนด้าของเรา โดยเฉพาะแพนด้าตัวนี้นะครับ เมื่อ SP เต็มนะครับ จะเป็นการปล่อยเหมือน เหล้านะครับ โยนลงไปแล้วทำให้ศัตรูตีเรามิดนะครับ โอเคครับ ชนะไปครับ
My friend will never leave
เดี๋ยวเรามาดูครับรอบ ต่อไปว่าเราจะเจอกับ
nor die.
Childish buffoons
อะไรอ้าวแพนด้ามาเพิ่มอีก1ตัวครับ
qualified to argue about strategy.
ฟรี เลยครับ 1ตัวอัพเลเวลครับ แล้วเอาลงเลย ตอนนี้เราเปิดประสานแพนด้าขั้นที่2นะครับ แล้วก็ จะเป็น ประสานนักสู้ครับ ขึ้นมาอีกนะครับ ตอนนี้เราเจอครับ กับ sniper แล้วก็น้องเห็ด แล้วก็ตัว golem นะครับ น่าจะไม่มีปัญหาที่จะชนะนะครับ เพราะเรามีตัวละคร ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ลูกหมูเราก็เพิ่มมาอีก1ครับ โอเคครับ ชนะไปตามคาดครับผม
Success equals labor plus correct way plus Z.
ดูครับ เอาพยายามลงมาครับ ดูครับเราจะเจอกับอะไรครับ โอ้ ตอนนี้เราเจอ เขายังไม่ได้ประสานนะครับ เพราะว่าก๊อบบินของเขาก็ยังขาดอีกตัว แต่เขามีตัว นักเวทที่เป็นผู้หญิงครับ ฉีดสายฟ้านี่ไม่แน่ใจว่าเราจะไหวหรือเปล่านะครับ ดูจากตัวละครของเราแล้วน่าจะไม่ไหวนะครับ คงต้องแพ้ไปครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูครับ ว้าแพนด้ามาอีกหนึ่งครับ เป็นแพนด้า3ครับ เอาพี่ยามออกไปครับ เพื่อ แพนด้าตัว นักเวทตัวนี้นะครับ เมื่อ SP เต็มนะครับ จะเป็นการพุ่งนะครับ เป็น เส้นตรงนะครับ โดยที่จะเป็นเมื่อบิงผ่านนะครับ จะมี damage นะครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับ delay ก็เร็วนะครับ ชนะไปครับตอนนี้
Ending and again and again. Oh!
แพนด้ามาอีกหนึ่งครับ ซื้อไปก่อนครับ ตอนนี้
We're almost there. It's just one.
เดี๋ยวเรา มาดูกันครับว่า ต่อไปเราจะเจอกับทีมไหนครับ ตอนนี้เราซื้อ วิสาดกับ มาเพิ่มหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้เราเจอ แก๊งขวานนะครับ ก็คือ Warrior นะครับ แล้วก็จะมีตัว Orc ด้วยนะครับ Orc ขั้นที่1นะครับ Warrior ก็ขั้นที่1ครับ ไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่า รอดูครับ แพนด้าเราพุ่งครับ พุ่ง ได้เปรียบนะครับ พุ่งก็โดน damage หมดนะครับ ไม่รู้ไม่แน่อาจจะไม่ไหวนะครับ ตอนนี้ เหลือ2ตัวครับอ่าฮะ แน่นอนครับ ชนะชัวร์ครับ โอเคครับ ชนะไปครับตอนนี้
<laughs> I'm gonna put an explosive constant here.
ตอนนี้ มีหญิงแกร่งเพิ่มมาให้เราเลือกครับ
Trace.
ซื้อมาครับ เดี๋ยวเราอาจจะต้องเปิดภาษานักสู้ ขั้นที่2นะครับ แต่ตาเนี้ยมันไม่มีลิงนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะใช้วิสาในการช่วยให้เพิ่มภาษานะครับ ตอนนี้เราเจอภาษาของออกนะครับ แล้วก็ภาษาของกอบบินนะครับ ขั้นที่1ทั้ง2เลยนะครับ น่าจะสู้ไหวนะครับ โอเคครับ ชนะไปครับ ตอนนี้
Success equals labor plus correct way
ลืมบอกไปนะ ครับไอตัวแพนด้านักเวทเนี่ยครับ
plus Z.
เราถ้า SP เต็มนะครับ
Needs more hell screams.
มันก็จะพุ่งถูกไหมครับ เสร็จปุ๊บ ถ้ามันฆ่าได้มันจะเป็นการรี skill ด้วยนะครับ cooldown skill ครับ โอเค ตอนนี้เรา มีนักสู้3ตัวนะครับ เราขาดอีก1ครับ ซึ่งเราไม่สามารถหาตัวละครลิงได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว มาคอยดูกันครับว่าเราจะสามารถเปิดประสาน วิสาได้ตอนไหนนะครับ เพราะถ้าเปิดได้มันจะกลายเป็น เพิ่มนักสู้มาอีก1นะครับ โอเคครับ ชนะไปครับตอนนี้
<laughs> I'm gonna put an explosive constant here.
ยิงแกร่งเรามาอีก1ตัวครับ
Come, show me what you are.
โอเค ตอนนี้เราเจอคลิปครับ ตอนรอบที่10ครับ มาดูกันว่าจะได้ไอเทมอะไรบ้างครับ และเราจะใส่สายไหนครับ ตอนนี้หญิงแกร่งยังบอบบางอยู่นะครับ ก็ไม่น่าแกร่งตามชื่อครับ <laughs> มารอดูครับ ไอเทมก็มีครับ เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ
<laughs> I'm gonna put an explosive
ว่าจะใส่ให้ตัวไหนครับ
Bring me more.
console here.
แพนด้ามา
I'm not drunk.
เราได้แพนด้ามา จาก
How can I get drunk?
การเปิดผสานแพนด้านะครับ ก็ของก็ มีไม่เยอะครับ สามารถไปของน้องเวทครับ โอเคครับ เราอัพแพนด้าขึ้น2ดาวครับ
Almost there.
อย่างน้อยเราก็เพิ่มตัวแทงให้ได้นิดหน่อยครับ โอเค ตอนนี้ เราเจอผสานอะไรเอ่ย อ๋อ เราเจอผสาน วิญญาณนะครับ เขาจะลดเกาะเรานะครับ แพ้ไปครับตอนนี้ สู้ไม่ไหวครับ มาดูครับ ตอนนี้เจอวิสาดอีก1ตัวนะครับ เดี๋ยวขายพี่ยามไปก่อนครับ แล้วก็ซื้อ ตัววิสาด เทพวิสาดนะครับ มาอีกตัวหนึ่งครับ ไหวหรือเปล่า รอดูครับ คู่ต่อสู้ของเราเป็นผสานวอริเออร์ กับผสานออกนะครับ ไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่า เรา ดูครับ damage ไม่น่าจะรอดนะครับ แพ้ไปครับตอนนี้ หญิงแกร่งเราขึ้น2ดาวครับ ตอนนี้
Free as the wind.
จะบอกว่าถ้าจะเล่นแพนด้านี้ค่อนข้างจะ ใช้ดวงนิดนึงนะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะ แพนด้าตัวอื่นที่ไม่ใช่ แพนด้าปล่อยเหล้านะครับ มันมีเปอร์เซ็นต์ในการออกนะครับ ที่จะได้นะครับ ตอนนี้เราเจอทีมผสาน ก็บินนะครับ หลักๆที่เห็นคือก็บินนะครับ น่าจะไม่น่ามีปัญหาครับ ชนะไปครับตอนนี้
Venting again and again. Oh!
ตอนนี้เรามีเงิน50แล้วนะครับ เดี๋ยวลงเลเวลก่อนนะครับ ตอนนี้เราค่อนข้างโชคไม่ค่อยดีนะครับ เปอร์เซ็นต์ 30% ไม่ติดเลยนะครับ ตอนนี้มัน 25 นะครับ ถ้าเป็นขั้นที่2ของแพนด้ามันจะได้แค่ 25% นะครับ ถ้าขึ้นขั้นที่3จะได้อยู่ 35% นะครับ ที่จะแรนดอมเมื่อเริ่มเกมนะครับ จะมีแพนด้าเพิ่มมาให้เรา1ตัวนะครับ
Success equals labor plus correct way plus Z.
ชนะไปครับตอนนี้ ตอนนี้เรามาดูครับ เจอคีปครับ ลงเลเวลไปก่อน ลืมครับ ลืมเปลี่ยนเป็นนักเวท ลงไปช่วยครับ เรามาดูครับว่าได้ไอเทมอะไรครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอเทมจะสนับสนุนตัวเราหรือเปล่าครับ แพนด้าเกือบตายครับ ดีครับ สไลด์มาก่อน นะฮะพุ่งแล้วพุ่งอีกครับ
My friend will never live
ชนะไปครับ
nor die.
ไอเทม ก็เดี๋ยวเลือกเป็น mana crystal นะครับ เพราะตอนนี้เราไม่มี mana start เลยนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนครับ เอา skill hunter ออกนะครับ แล้วก็ใส่ wizard ไปก่อนนะครับ ตัวหนึ่ง ตอนนี้เราใส่ mana crystal ให้กับแพนด้าครับ แล้วก็ใส่เลือดให้กับแพนด้าตัวถือกระบองครับ ตอนนี้เราเจอปราสาท Knight นะครับ ปราสาท Knight ขั้นที่2นะครับ แล้วก็มีโทขั้นที่1นะครับ ดูครับไหวหรือเปล่า แพนด้าพอฆ่าได้ครับ มันจะรี mana รี skill เลยนะครับ ไหวไหมไหวไหม ดูรู้สึกเหมือนจะไม่ไหวนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตัวระเบิดเรามีแค่ตัวแพนด้านักเวทอย่างเดียวครับ โห เขาหิวได้ครับ น่าจะสู้ไม่ไหวนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มี damage ครับ ดูดแต่ mana อย่างเดียวครับ น่าจะแพ้นะครับ จากรูปการแล้ว โอเคครับ แพ้ไปครับตอนนี้ เดี๋ยวมาดูครับ ข้างหน้าครับ ตอนนี้โชคดีครับ ได้ตัวแพนด้าที่ HP เต็มแล้วจะเป็นการเตะหินนะครับ ค่อนข้างดีนะครับ คุ้มมากครับ ตอนนี้อัพลงเลเวลครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ลงนะครับ ตอนนี้เราเจอกับ โอ้ เราเจอครับผสานสัตว์นะครับ แล้วก็ของเขามีคีระด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่า แต่เราพุ่งอย่างเดียวครับ ฆ่าได้แล้วก็พุ่งครับ แล้วมันรีครับ น่าจะสู้ไหวนะครับ โอเคครับ ชนะไปครับ
<laughs> I'm gonna put an explosive constant here.
โอ้ไม่มีอะไรครับ ลงเลเวลไปกันเลยครับ เพราะตอนนี้เดี๋ยวเราต้องการลงแพนด้าเข้าไปช่วยอีกหนึ่งตัวนะครับ เพื่อเป็นสีแพนด้านะครับ เพื่อเปิดเปอร์เซ็นต์ให้จาก25เป็น35นะครับ ตอนนี้เราเจอตัว warrior นะครับ เราเจอ warrior ขั้นที่2นะครับ มาครับวิ่งชนอย่างเดียวครับ โอ้โหฆ่าเสร็จแล้วรีครับ ดูครับ ดูได้เลย น่าจะสู้ไหวนะครับ3 รุม 1ครับ เอื้อไหวหรือเปล่า อ่าฮะ ชนะไปครับ เกือบแพ้ครับเมื่อกี้
Equals labor plus correct way
โอเค ล งเลเวลครับ
plus zeal.
เพราะตอนนี้เราต้องการแค่ตัวแพนด้าครับ แพนด้าลงไปครับ ตอนนี้เป็นประสานแพนด้าขั้นที่3นะครับ ใช้4ตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องมาดูครับว่าจะลง wizard ตอนไหนครับ ตอนนี้เราเจอผสานขนนกนะครับ กับผสาน ของ ตัว วิญญาณนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะครับ แต่มันจะเป็นการลดเกราะของเรานะครับ ไหวหรือเปล่าครับ รอดูครับ ไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่า ไม่น่าไหวนะครับ โอ้ สูสีครับ เราน่าจะชนะครับ โอเคครับ ชนะไปครับ
<laughs> I'm gonna put an explosive constant.
โอเค สกิล hunter มาอีกหนึ่งครับ ลงเลเวลไปครับ ตอนนี้เราเจอคลิปครับ รอบนี้ มาดูกันครับว่าคลิปรอบนี้จะแจกไอเทมอะไรให้เราครับ มาคอยดูครับ ไป เราได้ magic มาอันนึงครับ แล้วก็ได้ดาบอันนึงครับ
<laughs> I'm gonna put an explosive constant.
มารอดูครับ ว่าเอาอะไรได้บ้าง
Drunk? <laughs> How can I get drunk?
ลงเลเวลไปดีกว่าครับ ตอนนี้เพื่อเดี๋ยวเราอาจจะต้องเปิดผสานวิสาทนะครับ เดี๋ยวดูไอเทมครับ แต่ยังไม่ได้เลือกนะครับว่าอะไร ตอนนี้เราเจอผสาน Knight นะครับ Knight ขั้นที่2ครับ แล้วก็นักเวทขั้นที่1นะครับ มาเราดูครับว่าไหวหรือเปล่า พุ่งอย่างเดียวครับ พุ่งเดียวแพนด้าไหวไหม ไม่ไหวครับ แพ้ไปครับตอนนี้ ไม่มีแพนด้าให้เราเลยครับ ลงเลเวลครับ มารอดูกันครับ ว่าจะไง ตัดสินใจครับ ลงเลเวลครับ แล้วเราลงปราสาทวิสาครับ ตอนนี้ นักสู้ของเราเป็นขั้นที่2แล้วครับ มีโอกาสเลือดต่ำกว่า50นี้ ตีทีเดียวตายครับ ต่อยยับยับเหมือนกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวมารอดูครับ แพนด้าก็ค่อนข้างโหดครับ อ่าฮะ ต่อยยับยับ ชนะไปครับตอนนี้
<laughs> I'm gonna put an explosive constant here.
ว้าว แพนด้ามาอีกหนึ่งครับ ตอนนี้ แพนด้า
Almost there.
2ดาว2ตัวแล้วครับ
Just one step.
แพนด้าถือกระบองครับ เรามารอดูครับว่าจะขึ้น3ดาวได้ไหมหรือเปล่า จะใส่ไอเทมให้หญิงแกร่งก่อนนะครับ เป็นขวานตีกระจายครับ เมื่อกี้เราต่อยไม่กระจายไม่มันต้องใส่เพิ่มครับเพื่อความมัน ตอนนี้เราเจอผสานขนนกนะครับ เราดูครับขนนก ขนนกกับตัววิญญาณนะครับ ไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่า แต่เราต่อยก็ยับเหมือนกันครับ หญิงเก่งเราตายครับ ไม่แน่ใจว่ารอดหรือเปล่า มีทีมแพ้ไป1ครับ ไม่น่ารอดนะครับ ดูแล้ว คือ น่าจะตายเรียบร้อยครับ แพ้ไปครับตอนนี้ ตอนนี้เหลือ7ทีมนะครับ โอเคครับ แพนด้ามาอีก2ตัวครับ
More. I'm not drunk.
ไปครับ ใส่ไอเทมให้แพนด้าครับ ตอนนี้เราเจอครับ ประสานวอลลอดครับ มีคีระเลยนะครับ แล้วก็วอริเออร์ครับ มาดูครับว่าไหวหรือเปล่า เขาไม่ไหวครับ เจอเราเก็บหมดครับ แพ้ไปอีก1ทีมครับ ตอนนี้เหลือ 6 นะครับ
More.
Time for a miracle.
อุ้ยแพนด้ามาเพิ่มครับ เราได้เป็นแพนด้า3ดาวครับ
We're almost there.
ใส่ไอเทม ตอนนี้แพนด้าเราเลือดเยอะครับ เราเพิ่มเลือดให้แพนด้าอย่างเดียวครับ ตอนนี้เราเจอคลิปครับ รอบที่25ครับ มาดูกันครับว่าเราจะได้ไอเทมอะไรครับ ต่อยไม่ทีก็ตายครับ ยับจริงครับ ยับ
Friends will never leave nor die.
ไอเทมพิเศษ ดูดเลือดครับ ไอเทมพิเศษตอน20ครับ ซื้อโซมาครับตัวหนึ่ง ตอนนี้เป็นคาถานะครับ ใช้ skill และดูดเลือดนะครับ ก็เดี๋ยวให้แพนด้าแล้วก็คอนสตันให้กับตัวยิงแก่งนะครับ ไม่ใช่คอนสตันครับ คอนตีกระจายครับ ตอนนี้มี2อันละ เพิ่ม damage ครับ ตอนนี้ซื้อ Storm Shaman มาครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัว Shaman ไม่ใช่ Shaman ครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัว Orc นะครับ เพื่อเพิ่มประสานนะครับ เพราะตอนนี้ skill Hunter ไม่มีประโยชน์นะครับ ตอนนี้ชนะไปครับตอนนี้
Ending it again and again. Oh!
skill Hunter มันไม่ได้บวก ตัวประสานอื่นนะครับ เราเร็วออกครับ ตอนนี้เราเพิ่มประสานของ Shaman ขึ้นมานะครับ เริ่มต้นมาก็คือจะ เป็นการเสกนกเพนกวินนะครับ1ตัวครับ ตอนนี้เจอประสาน Knight ครับ กับโอ้โห กับประสานมนุษย์ครับ ไหวหรือเปล่า น่าจะชนะไปครับตอนนี้
Friends will never leave nor die.
If there is no light on the world, thunder will.
ตอนนี้เดี๋ยวเร่งลงเลเวลนะครับ เพื่อเดี๋ยวเราจะเปิดภาษานของ พระเจ้านะครับ ไปครับ เจอผสานกับ โอ้โห เราเจอทีมฝั่งตรงข้ามนี้ Warrior ขั้น3ครับ เนี่ย แพนด้าเตะหินทีเดียวครับ stun เป็นแถบครับ ยิ่งอยู่เป็นแนวครับ ยิ่งได้เปรียบครับ
Ending again and again.
ชนะไปครับเมื่อกี้
Thin as a rake.
แพนด้า
Thin as a rake.
วิสาดเพิ่มไม่ใช่วิสาดครับ แพนด้านักเวทครับ เพิ่มมาอีก1 ตอนนี้ขึ้น2ดาวครับ ขายไป1ตัวครับ ตอนนี้ตัดใจอัพเลยครับ แล้วเอาตัว God of War ลงไปครับ ตอนนี้เราเปิดประสานพระเจ้าแล้วครับ ลด delay นะครับ ให้กับตัวละครอีกเพิ่มอีกนะครับ ไหวหรือเปล่า น่าจะสู้ไหวครับ เพราะว่าเขาเอาเราไม่ลงครับ แพนด้าเราก็บิงไปบิงมาครับ แล้วก็ตัว วิสาจข้างหลังเราไปก๊อปดูมาครับ ทำให้
And again.
You are
Oh!
ดูมตัว
here,
ได้เพิ่มครับ
apprentice.
แพนด้าวิสาจมาอีกหนึ่งครับ
Let me see.
ตอนนี้มีทีมแพ้อีกแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือ5ทีมสุดท้ายครับ เจอคลิปรอบที่30ครับ ดูครับว่าจะใช้เวลานานหรือเปล่า ดูจากลักษณะไม่น่านานเท่าไหร่นะครับ ต่อยๆก็ตายนะครับ ได้แหวนเลือดนะครับ
Friend will never leave nor die.
Father's blade will guide me.
มาดูไอเทมครับ น่าจะเอาหินนะครับ ตอนนี้เราไม่มี ตัว ลด delay นะครับ ตอนนี้ก็เลยว่าต้องน่าจะเลือกหินดีกว่าครับ เพื่อทำสร้อยครับ หญิงแกร่งเพิ่มมาอีกหนึ่งครับ
Traceless as wind.
ตอนนี้เราได้แพนด้า
You want to taste my furry tail?
assassin มานะครับ แต่เราไม่ได้ใช้นะครับ เดี๋ยวเราขายทิ้งครับ
This war song needs more hell screams.
ตัวไหนไม่ได้ใช้ขายทิ้งให้หมดครับ ตอนนี้ เราเจอภาษาไหนครับ กับวอ น่าชนะชิวๆครับตอนนี้ ตัวเราค่อนข้างโหดครับ ชนะไปครับตอนนี้
And again. Oh!
ไม่มีอะไร ตอนนี้ หาตัวอย่างเดียวครับ ตอนนี้เราเจอประสานขนนกกับ จากที่ดูนะครับ มีประสานเป็นวิญญาณนะครับ ไหวหรือเปล่าครับ เดี๋ยวรอดูครับ แต่เราบิงไป วิญญาณเขาขั้นที่3แล้วนะครับ ไหวหรือเปล่า น่าจะไม่แน่ใจว่าอาจจะไม่ไหวนะครับ ไม่ไหวครับ เจอ sniper ครับ แพ้ไปครับตอนนี้ ตอนนี้ก็เหลือ5ทีมสุดท้ายครับ
You are here, my apprentice. Come close.
ตอนนี้ไม่น่าจะมีตัวไหนขึ้น3ดาวได้แล้วนะครับ ดวงแพนด้าเราก็โคตรข้างซวยครับ <laughs> นะครับ มาเจอครับ ไหวหรือเปล่าเจอเราครับ ไม่น่ารอดครับ เราชนะไปครับ เขาแพ้ไปเลยนะครับ
Success equals labor
ไอเทมเป็นของเราครับเก็บครับ
plus correct way plus Z.
Jishi, the Warden of Jade Prison. Greetings, Your Majesty.
ตอนนี้มาดูไอเทมครับ มีอะไรบ้าง อ่ะฮะ มีทีมแพ้อีกหนึ่งครับ ใส่ไอเทมแทนครับ ใส่คาถาให้แพนด้านะครับ เพิ่มมานาครับ ล็อกเสื้อเกราะครับ ให้หญิงแกร่งครับ มีดเราใส่ไม่ได้นะครับ ใส่แหวนรีเลือดนะครับ ให้กับแพนด้านักสู้อีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้ค้อนตีกระจายมี2อันนะครับ โอเค เริ่มครับ เราเจอผสานวอลครับ วอริเออร์ขั้นที่3ครับ เขาจะไหวกับเราหรือเปล่าครับ ตอนนี้เหลือ3ทีมสุดท้ายครับ โอ้โห ทีมที่3แพ้ไปแล้วครับ น่าจะเจอภาพเสมือนเรานะครับ อ๋อ ไม่ใช่ครับ เจอภาพเสมือนของ
I'm gonna put an explosive constant here.
ทีมที่สู้กับเราครับ ตอนนี้เจอคลิปตัว รอบที่35ครับ มาดูครับว่าได้ไอเทมอะไรครับ ตอนนี้แพนด้าเราไม่2ดาวมีอยู่2ตัวนะครับ ตอนนี้ใส่ของให้แพนด้าครับ ตีเจาะเกาะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเอา ค้อนตีกระจายออกนะครับ แล้วเดี๋ยวเพิ่ม ขีไปนะครับ ครับ เพิ่มคีให้กับหญิงแกร่งครับ ดูครับ โอ้โห ไม่กี่ทีครับ ตายเร็วมากครับ ในวูดเด้นคัพครับ
Success equals labor
เดี๋ยวมาเราดูครับว่าใส่อะไรได้
plus correct way plus Z.
บ้าง
Thunder will.
ได้ขวานกระจายครับ
Be as thin as
แพนด้าเลเวล2ครับ 2ดาว 2ตัว อันนี้มาเจอครับ ทีมที่ เมื่อกี้เขาอยู่ที่1นะครับ แต่ตอนนี้เรานำไปที่1แทนเขานะครับ นี่ครับ รัวๆเลยครับ สไลด์รัวๆครับ เขาดูมเราแต่
I'm gonna put an explosive constant here.
เราเลือดเยอะครับ หญิง แกร่งขึ้น2ดาวครับ แล้วก็ได้แพนด้า หินมาอีก1ครับ ไปขึ้น2ดาวครับผม ตอนนี้ตังเหลือแล้วครับ ลุ้นหาตัวอย่างเดียวครับ ไม่มีอะไรเลยครับ
Dare to look me in the eye.
ได้จะตาสุดท้ายแล้วนะครับ เขาแพ้อีกทีนึงก็เราชนะเลยครับ ไม่น่าจะไหวเราครับ เราน่าจะโหดกว่าครับ ตัวสุดท้ายครับ
Traceless as wind,
อ้าว ชนะไปครับ
a scale.
I'm gonna put an explosive constant here.
ใครชอบ คลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง BlackMeetChannel ให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ